ต้อง แมนครับ ผมมาเกาหลี ผม plan ล่วงหน้าเป็นเดือนดิ ผมขึ้นโปสเตอร์ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วว่าผมจะมาเกาหลี เพราะแล้วดราม่าอะไรก็ไม่เกี่ยวกับผม
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างก็อยากใส่ใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กธิติวุฒิวารุณนั่นเองค่ะที่ล่าสุดนะคะทางด้านของบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะทางด้านของอดีตภรรยาอย่างสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้มีการควงแฟนหนุ่มค่ะอย่างซันวงศธรนะคะได้ไปประเทศเกาหลีในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะโดยหลังจากที่ทางด้านของแพรวพราวนะคะได้เดินทางไปถึงประเทศเกาหลีแล้วทางด้านของแพรวพราวเองค่ะก็ได้เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กับหนุ่มซันวงศธรนะคะอย่างโพสต์นี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ทางด้านของแพรวพราวเนี่ยได้เดินทางไปถึงประเทศเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบอกว่าเกาหลีเกาใจ เอส พี ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายอีกแล้วบางคนนะคะก็บอกว่าชุดน่ารักแท้แม่น่ารักมากค่ะฮิวน่ารักอะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งคู่นั่นเองนะคะที่ได้มีการเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะก็ไม่วายที่ชาวเน็ตบางส่วนนะคะต่างก็จับตามองค่ะในเรื่องราวที่ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีนะคะในระยะเวลาใกล้เคียงกับทางด้านของแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรในครั้งนี้นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดดักดราม่าเอาไว้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่าผมเนี่ยมาเกาหลีผม plan ล่วงหน้าเป็นเดือนผมขึ้นโปสเตอร์ก่อนเลยว่าผมเนี่ยจะมาเกาหลีเพราะฉะนั้นแล้วดราม่าอะไรก็ไม่เกี่ยวกับผมอย่ามาวุ่นวายกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใครจะเป็นอะไรก็ช่างเขาผม plan มาที่นี่เป็นเดือนแล้วผมขึ้นตารางตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเลยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันอีกแล้วค่ะบางก็บอกว่าจ้าที่ติดตามรู้ว่าน้องบิ๊กเนี่ยเตรียมการไว้ก่อนแล้วคิดแผนเกาหลีเป็นเดือนแล้วจ้ารวยๆเฮงๆปังๆจ้าน้องบิ๊กค่อยเป็น เอฟ ซี ฝั่งนี้ค่อยมีความสุขค่อยบอกอารมณ์ดีค่อยบอดทุกใจต่างคนต่างทำมาหากินดีแล้วค่ะเกาหลีมันก็กว้างใหญ่อยู่ค่ะบางก็บอกแล้วค่ะว่าเท่าที่ตามมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ไว้หลายเดือนแล้วนะว่าไปเกาหลีจริงค่ะผยบพูดนานแล้วค่ะจริงค่ะนานแล้วเขาพูดไว้เป็นเดือนแล้วว่าเขาจะไปเกาหลีกับประเทศไทยให้หล่อๆปังๆรวยๆยิ่งขึ้นนะคะขอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปังๆนะจ๊ะหล่อมากเลยลูกชายสุดหล่อขอให้ดังๆปังๆเด้อครับรวยๆจ้าและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะซึ่งงานนี้ทางด้านของบอสบิ๊กนะคะหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยจะพูดไว้ว่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
ต้อง แมนครับ ผมมาเกาหลี ผม plan ล่วงหน้าเป็นเดือนดิ ผมขึ้นโปสเตอร์ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วว่าผมจะมาเกาหลี เพราะแล้วดราม่าอะไรก็ไม่เกี่ยวกับผม อย่ามาวุ่นวายกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ใครเป็นอะไรก็ช่างเขา ผม plan มาที่เนี่ยเป็นเดือนแล้ว ผมขึ้นตารางตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม ถ้าใครติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงจะรู้ว่า คิวงานได้คิวที่ผมมาเกาหลีอ่ะผมมีมาตั้งแต่ มีมาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ